วินิจฉัยทางการ ข้อ 1 เสี่ยงต่อภาวะไม่สมดุลของระบบไหลเวียนเลือด ข้อมูลสนับสนุน ได้รับการผ่าตัดเพื่อปิดรูรั่วบริเวณหัวใจห้องบน ผิวหนังซีดชื้นเหงื่อออกปลายมือปลายเท้าเย็น ความดันโลหิต 110/60 มิลลิเมตรปรอท Pulse Pressure น้อยกว่า 50 มิลลิเมตรปรอท ฮีมาโตคริต 33.2% วัตถุประสงค์ มีภาวะสมดุลของการไหลเวียนโลหิตภายในร่างกาย กิจกรรมการพยาบาล ดังนี้ ข้อ 2 เนื้อเยื่อของร่างกายมีโอกาสได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ เนื่องจากประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจลดลง ข้อมูลสนับสนุน ผู้ป่วยได้รับการผ่าตัดเพื่อปิดรูรั่วบริเวณหัวใจห้องบน ผิวหนังซีด ชื้น เหงื่อออก ปลายมือปลายเท้าเย็น วัตถุประสงค์ เนื้อเยื่อของร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ กิจกรรมการพยาบาล ดังนี้